ไผ่ มีความหลากหลายและประโยชน์อย่างไร
ใช่พูดถึงไผ่ทุกๆคนก็คงจะคิดถึงประเทศจีนอันดับแรกใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ย มีอุณหภูมิเฉลี่ยเข้าได้กับการอยู่อาศัยของไผ่และ ประเทศจีนเนี่ยได้มีการนำไผ่มาใช้สอยมากกว่าประเทศอื่นๆด้วย เช่น ไผ่เลี้ยงนำมาทำรั้วบ้าน ไผ่ปักกิ่งเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือว่าการเอาไผ่บงมาทำอาหารนั่นเองค่ะ แต่ว่าประเทศจีนก็ไม่ใช่ประเทศเดียวที่จะปลูกไผ่นะคะ ประเทศไทยก็มีไผ่ด้วย ซึ่งจากนั้นเราจึงขอนำเสนอของวิเศษโดเรมอน
ใช่ที่ไหนกันล่ะ จริงๆ แล้วโครงงานของเราก็คือ ความหลากหลายของไผ่บริเวณตำบล ย่านยาว และตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยต่างหากล่ะ โดยไผ่ที่เราพบในพื้นที่เนี่ย มี 4 สกุลหลักๆ ก็คือ
เดนโดรคาลามัส
แอมบูซ่า
ไซโซทาคิส ไจแกนโทโคล่า
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการมันเป็นจังไหนวะ และวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ผู้ทำโครงงานทั้งสองคนนั้นกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอสอบถามหน่อยครับ ข้อมูลที่คุณเอามาทำโครงงานนี่คุณหามายังไงครับ
เราจะดำเนินการโดยการสำรวจและเก็บตัวอย่างไผ่ในบริเวณตำบลเมืองสวรรคโลก และตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย โดยเราจะเก็บ ตัวอย่างเป็นกาบหุ้มลำ ใบ ลำต้นและหน่อนั่นเอง ซึ่งเราจะมีการสำรวจในบริเวณพื้นที่นั้นโดยไม่วางแปลง จะมีการศึกษาศักยภาพการแพร่กระจายของไผ่ในบริเวณชุมชน
ครับสำหรับการศึกษาครั้งนี้ครับก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจและจำแนกชนิดของไผ่และการนำไปใช้ประโยชน์ของไผ่ในชุมชน บริเวณพื้นที่ตำบลย่านยาว และตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยรวมถึงลักษณะบางประการของไผ่แต่ละชนิด สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ SDGs ข้อ 15 ว่าด้วยการปกป้องฟื้นฟู และสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืนครับ
ในส่วนของประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนี่คุณคาดว่าจะได้รับอะไรบ้างครับ
คาดว่าจะได้ทราบข้อมูลความหลากหลายของชนิดไผ่ในบริเวณทั้งสองตำบลค่ะ แล้วก็จะได้ทราบถึงการนำไปใช้ประโยชน์ของไผ่ชนิดต่างๆด้วยค่ะ
โอเคครับ
ซึ่งไผ่แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันอย่างมากมาย เช่น หน่อของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็สามารถนำไปรับประทานได้ หรือไผ่ตันหรือไผ่ด้ามขวาน ก็สามารถนำไปทำด้ามไม้กวาดหรือด้ามขวานได้เป็นต้น
เฮ้ย เด็กๆทำรายการกลับหอกันได้แล้ว
ไปกลับกัน พวกผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ